ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญชมและร่วมการแข่งขันฟุตซอลเดือนสิบเทพไทยครับครั้งที่สิบสองมหกรรมการแข่งขันฟุตซอลที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยชิงเงินสดและถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะณสนามฟุตซอลดีพีสเตเดียมเริ่ม ยี่สิบ สิงหาถึง สิบ ตุลา ห้าเก้า ประธานจัดการแข่งขันนายพงศินเสนพงศ์รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช
ครับพบกับกีฬาเมืองคอนช่วงที่สองครับเรามีบุคคลเด่นมีบุคคลในแวดวงกีฬาและก็มีเรื่องราวความคืบหน้าความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับเบรกที่สองเราเจาะลึกในรายละเอียดเหล่านี้นะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับ สำหรับบุคคลที่อยู่ในแวดวงกีฬานะครับนั่นก็คือ กีฬาจักรยานนะครับก่อนจะผันตัวเองมาปั่นจักรยานก่อนจะมาเป็นกรรมการสมาคมนะครับครั้งนี้สมัยที่สองแล้วนะครับอยู่ในแวดวงกีฬาเมืองคอนมานานพอสมควรนะครับขอต้อนรับคุณกิตติศักดิ์เชียนศรีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ
ท่านเลขาครับ
อืมก็ ก็คงจะคุ้นชินนะครับอยู่กับสมาคมมาสมัยที่สอง
สมัยที่สองนะครับ
อ่าแล้วก็ถ้าชอบปั่นเนื่องจากว่า เป็นปีที่คนไทยเนี่ยชอบปั่นจักรยาน
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
Bike for Mom
เด็ดไบวอเด็ด
Bike for Dad นะครับแล้วก็กีฬา
ครับ
ปั่นจักรยานตามวาระโอกาสอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับจนกระทั่งมาถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ท่านกิติศักดิ์ก็ได้ทำกิจกรรมตั้ง Bike for Mom ตั้ง Bike for Dad
อืม
เป็นประธานเองตั้งสองรายการใหญ่ที่ผ่านมานะครับ
ครับก็ปี
ช่วงให้ทำกีฬาจักรยานเป็น fever ไปเลยในเมือง
อ่าหลังจากที่เป็นกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็
ครับ ครับ
มีการมอบหมายภารกิจให้กับรุ่นหลังๆนะครับได้มาเป็นประธานกรรมการบริหารชมรมบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะมา
ครับ ครับ ครับ
จับเรื่องของจักรยานเนี่ย
ไปไปมาไงครับ
ไปเล่นกีฬาอะไรหรือทำไมมาอยู่ในแวดวงกีฬาได้ตรงนี้
ทำ เอาว่าก่อนหน้านี้ได้ ทำอะไรมาก่อน
อืม อืมครับ
ทำอะไรมาก่อนครับ
ครับเรียนท่านอาจารย์และท่าน เลขาสมาคมและพี่น้อง ท่านผู้ชมทั้งหลายครับผมกีศักดิ์เชียนศรีนี่เป็นคนชอบ
อืม
ออกกำลังกายดูแลสุขภาพมาโดยตลอด
ครับ
ครับ
นะครับ ตั้งแต่วัยรุ่นนะครับว่าอย่างนั้นครับ ก็อาชีพก็คือเป็นคนรับราชการ
ครับ
เป็นได้ด้านสาธารณสุขคือด้านสาธารณสุขนี่เน้นเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับตัวเองก็เน้นเรื่องสุขภาพก็เป็นสาธารณสุขอำเภอ หลายอำเภออำเภอ บางขันอำเภอชะอวดอำเภอร่อนพิบูลอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอพระพรหม
อืม ครับ
สุดท้ายสองปีนี่ขึ้นมาอยู่ที่เป็นรองสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่สองปี
ครับ อืม
นะครับแล้วเกษียณ
ครับ
ก่อนเกษียณนี่เมื่อก่อนนี่ก็เล่นจักรยานเออกีฬามาหลายประเภท ส่วนใหญ่ก็วิ่งมินิ
อืมครับ
ครับวิ่งฮาฟวิ่งมาราธอน
ครับ
ก็วิ่งอยู่หลายปี
วิ่งอยู่หลายปีเหมือนกันก็วิ่งวิ่งก็มันปวดเข่าปวด
ครับ เคยเคยไปวิ่งรันสกามาราธอนไหมเพราะเขาจัดมานาน
เออช่วงนั้นผมเลิก
เลิกแล้ว
ผมผมเลิกไปแล้วครับ
อืมครับ
แต่ที่แต่ที่บ้านไม่วิ่งหนีนะครับคุณนายที่บ้านอ๋อ
ไม่มีหนีไม่หนีครับ
ครับ
ครับ
ก็ผันตัวเองมาทีมานบอกว่ามาปั่นจักรยานที่ ก่อนเกษียณสองปี
ปีพศไหนได้ตอนนั้นครับ
อืม
ปีตรงพอทบทสี่สิบแปด
ครับ
สี่แปด
มาเริ่มจับจักรยาน
ครับ
อ่าสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ทั้งๆที่ไม่รู้จัก
สองพันห้าร้อยสี่แปด
ครับ
ไอ้นี่ห้าสิบเก้าประมาณสิบปี
ประมาณสิบปี
ครับ
มาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ
ครับ
พอปั่นจักรยานสุขภาพปั่นก็ไปหลายที่ไปยกตัวอย่างเทิดพระเกียรติจากนครไปกรุงเทพก็เคยครั้งหนึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นประธาน
อืม
ตอนนั้นยังหนุ่มๆอยู่นะ
ยังหนุ่มๆอยู่หนุ่มห้าสิบแปด
ที่ชอบจักรยานไม่ใช่เพลงยอดรักสลักใจนะ
<laughs> จักรยานคนจนเหรอ
เออจักรยานคนจน
นะครับ ก็ปั่นมาปั่นมารู้สึกว่าชอบ
ครับ
นะครับว่าชอบเห็นว่าการปั่นจักรยานมันได้อะไรอีกเยอะแยะ
ครับ
อืม
พอหลังจากเกษียณสองปีนี่สมาชิกก็บอกว่าพี่
ครับ
นครนี่ เป็นจักรยานนี่มานานแล้วแต่ไม่บูมเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะนั้นก็ประธานนี่ยังไม่มี
อืม ครับ ครับ
ครับ
มีก็เล็กๆแบบว่าออกปากบ้านเราว่าออกปากช่วย
อืม
ครับ
รับที
อ่าช่วย
ครับ
ครับ
ช่วยเป็นหน่อยไงครับอืม
เป็นหน่อย ก็คิดว่าเออเราอยู่นครนี่ก็อยู่กีฬามาก็ รับตำแหน่งหน้าที่
ปีไหนได้ตอนนั้น
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
โอ้
จากสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดก็หกปี
ครับอ่า
หกปี
โอเคห้าสิบแปด
หกปี
ก็มาเป็นประธานชมรมจักรยาน
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาช่วงนั้นก็เริ่มจดทะเบียนครั้งแรก
อืม
ครับ
ที่ให้ชมรมทุกชมรมมาขึ้นกับสมาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จดทะเบียนแล้ว
อ่าใช่ครับอ่าเข้ามาก็
ครับ
ดำเนินการมา
ครับ
พอดำเนินการมาเป็นชมรมจักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คิดอยู่ตลอดว่าเมื่อเราทำจักรยานเพื่อสุขภาพเน้นสุขภาพ
ครับ อืม
เชิญชวนว่าให้พี่น้องประชาชนนี่หนึ่งว่าอยู่สาธารณสุขนี่เน้นว่าเรื่องส่งเสริมสุขภาพเรื่องโรคก่อนอาจารย์
ครับ
ครับ
เพราะเรารู้ว่าอยู่สาธารณสุขโรคที่เป็นปัญหามากที่สุดคือเบาหวาน
ครับ
อืม
ความดัน
ความดัน
ไขมันในเลือด
ครับ
อืม
ถ้าปั่นจักรยานวันละสักหนึ่งชั่วโมงนะคิดว่าหนึ่งชั่วโมงให้อยู่บนอานจักรยานระยะทางไม่เกี่ยว
ครับ อืม
มันจะลดโรค
ครับ
นะครับพอกระแสตรงนี้ทำมาทำมาทำมานะครับก็บูมชาวบ้านก็ทุกคนใหม่ๆก็เข้ามามากขึ้นมากขึ้น
ครับอืม
ครับ
พอมากขึ้นแล้วอาจารย์คิดว่าเราทำอย่างไรว่าจังหวัดนครจังหวัดใหญ่นี่ เมื่อเป็นประธานตรงนี้เราก็ไปแข่งขันกับเพื่อนอยู่ตลอดแต่ของเรานี่ไม่เคยมีจัดการแข่งขันระดับ
อืมครับ อืม
ทางเรียบระดับจังหวัด
ครับ
ครับ
ก็เป็นคนที่เริ่มบอกว่าต้องจัด ทางเรียบ ของจังหวัด
อืม
ก็จัดครั้งแรกก็เริ่มจัดก็
ปีปีเท่าไหร่
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก
อืมก็เพิ่งจัดนะ
ครับสามปีครับจัดมาสามปีมาเว้นปีนี้
สามสี่ปีครับ
ครับ
ปีห้าเก้า
อืมครับ
ห้าเก้านะครับปีห้าเก้าห้าตอนนั้นห้าหกครับ
ครับ
ก็ครั้งแรกก็มีนักปั่นทั่วประเทศที่มา สองพันสองร้อย คนที่ร่วมกับกองทัพร่วมกับอบจหลายหน่วยงานเป็นภาคส่วนเพื่อโปรโมทจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแข่งทางเรียบ ก็มีผู้สนใจเยอะเนื่องด้วยว่าทางชมรมนี่ วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหาร
ครับ
ที่มีผลกระทบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อเริ่มมาจากจุดนั้น
ครับ
จุดนั้นเราก็เอาตรงนี้มาเป็นจุดขายว่า
ครับ อืม
แต่ว่าครอบครัวอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ที่เสียชีวิต
อืม
ก็ช่วงนั้นรู้ข้อมูลตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะครับที่รวบรวมมาจนถึงปีห้าหก
ครับ
สี่สิบแปด คน
สี่สิบแปดคน
อืม
ที่เสียชีวิต
ครับ
โอ้เยอะ
นะครับ
เฉพาะคนนครศรีธรรมราช
คนนครศรีธรรมราชทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งพลเรือน
ครับ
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 ก็คิดว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้ก็ไปปรึกษากองทัพ
อืม
ปรึกษาผู้ว่าปรึกษานายกอบจ สิบกว่าหน่วยงานก็เห็นด้วย
ครับ
ครับ
นะครับผมก็ทำโครงการก็เสนอขอกองทัพมาร่วม
อืม
ใช้สนามบินกองทัพ กองทัพก็ออก ใช้กำลังพลยุทโธปกรณ์
ครับ ครับ
มีเฮลิคอปเตอร์มีปืนใหญ่มีสนามบินที่มาใช้เยอะแยะมากมายนะครับนี่ยอมรับถ้าเป็นงบประมาณนี่
อืม
ผมบอกไม่ถูกว่ากองทัพให้มาเท่าไหร่
อืม ครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือเริ่มต้นก็เป็นที่รู้จักกล่าวขานกันว่า
อืม
ถ้าจักรยานทางเรียบนี่ต้องนครในภาคใต้ไม่มีที่ไหนทำใหญ่เท่าเรา
ครับ
ครับ
ปล่อยตัว ยิงด้วยปืนใหญ่อาจารย์
โอ้ครับ
พอยิงปืนใหญ่ปั๊บเฮลิคอปเตอร์ก็ขึ้นไปลอยอยู่
อ่า
ภาพนิ่งจับภาพ
อ่า
นะครับจนกว่าเคลื่อนไหว
คือ ใช้แทนโดรนเลย
แทนโดรนเลยช่วงนั้นโดรนยังไม่มีใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่คือสุดยอดที่ทำมาเห็นว่า
อ่า ครับ
ตอบรับจากพี่น้องประชาชนพี่น้องในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ปั่นเพื่อสุขภาพ
ครับ อืม
ครับ
ก็มีส่วนร่วมเยอะ
ตอนตอนนั้นถือว่าเป็นประธานเป็นทางการแล้วยัง
เป็นประธาน
เป็นประธาน
ไม่ไม่ได้
ทางการ
ทางการ
ออกปากไม่ได้
เป็นทางการครับเป็น
ขอร้องเลยนะอ่า
ตอน
ครับ
ทางการ
นั้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ห้าห้าสิบหก
ครับ
เป็นครั้งครั้งที่หนึ่ง
ทำมาครับ
อืมผู้ร่วมเท่าไหร่
พอทำ ผู้ร่วม
ทั้ง
สองพันสองปีแรก
สองพันสองร้อยคนอืม
ครับ สองพันสองนี่อาจารย์ที่ในสนามนี่
ถัดมาสอง
ห้าพัน กว่า
อืม
ครับ
ตอนนั้นไปปล่อยจากจุดสตาร์ทตรงไหน
ห้าพัน ก็ ที่สนามบินกองทัพภาคที่สี่
โอ้ในบริเวณสนามบินเพราะเป็นลานกว้าง
ครับร้อยกิโลเมตร
ครับ
ระยะทางก็ไปสนามบินไปท่าศาลาไปนกพิตำ
ครับ
แล้วไปเวียนราชภัฏ
อืม
นะครับแล้วกลับมาที่สนามบิน
อืม เออ
นี่พูดถึงปี
ปีแรก
ไป
ห้าสิบหก
ไปโซนเหนือแล้วก็ไล่ไปทางตะวันตก
อ่าครับอ่าร้อย
ต่อมาปี
ครับ
ร้อย
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ดช่วงนั้นนี่
โอ้โหกระแสตอบรับ
ท่านนายก สมาคมของเราเนี่ยเข้ามาเป็นนายกอบจ
ครับ อ๋อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
รองยุทธนี่เป็นรองนายกอบจ
อืมครับอืม
ครับ
ผมก็เข้าไปขอปรึกษาบอกว่าเนี่ยปีนี้จะขอจัดทางเรียบอีกสมัยหนึ่ง
ปรึกษา อืม ครับ ครับ
ขอสนับสนุนงบประมาณเนื่องด้วยการจัดแข่งขันนี้ใช้งบประมาณเยอะ
เยอะครับ
นะครับ
อืม
เข้าไปขอบอกไม่ขออะไรมากขอเสื้อ
อืม
สามพัน ตัว
ครับ
มาคุยกันกับนายกกับท่านรองยุทธทำไมเป็นรองรองยุทธบอกได้นายกว่าได้จัดการให้เรื่องเสื้อผมถ้าเมื่อได้เสื้อมันก็ลดค่าใช้จ่ายออกเยอะอาจารย์
ครับ อ่าลดค่าใช้จ่ายเยอะ อืม
นะครับปีห้าสิบเจ็ด
ครับ
ครับห้าเจ็ดจัดนั้นก็ สองพัน ประมาณ สองพันสามร้อย
โอ้ เกินกว่าปี
เพิ่ม
ปี
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ปีอื่นอืมครับ
ครับเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นนี่เรายอมรับว่าหนึ่งของเรานี่จัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเริ่มสตาร์ทจากสนามบินกองทัพภาคที่สี่เราเปลี่ยนเส้นทาง
ครับ อืมครับ
อาจารย์ คือการจัดจักรยานสองปีปีที่ผ่านมาเราวิ่งออกไปท่าแพ
ท่าแพ
คนในเมืองไม่เห็น
ครับ โอ้ครับ
เฮ้ยว่าเราทำอะไรกันคนไม่รู้ตั้งกี่พันมาอยู่ในสนาม
อืม
ครับ
ครับ
วันเสาร์นี่อันเสาร์ที่เรารับเสื้อรับของเอ่อรับเสื้อรับเบอร์เนี่ยในเมืองโรงแรมเต็มหมด
อืม ครับ
ห้องอาหารเต็มหมด
ทั้งหมด
ครับ
นี่คือภาพลักษณ์ที่ได้กับเมืองนคร
เอ่อเมื่อปี สองพันร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
ครับ ครับ
ครับ
ครับเหมือนกัน
อืม
เราเปลี่ยนเส้นทางบอกนะผ่านสี่แยกออกจากสนามบินมาเข้าสี่แยกตลาดแขก
อืม แสดงว่ากีฬากระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
เทศกิจด้วย
ธุรกิจครับ
เอ่อ ทั้งที่พักอาศัย ทั้งอาหารการกิน
ร้านอาหารครับได้หมด
ทั้งเอ่อ การสถานที่ท่องเที่ยวครับอืม
แหล่งท่องเที่ยวได้หมดครับแล้วก็มาปีนี้เราเมื่อก่อน
ปีห้าเจ็ดนี้ปั่นเราปั่นจากข้ามมาในเมืองแล้วไปออกที่ไหนนั้น
จัด เข้าในเมืองไปออกลานตะกา
ครับ
ลานสกา
มัน
ร้อยกิโลเหมือนเดิม
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเหมือนเดิม
ร้อยยี่สิบนะโอ้ ครับ
ไปทับเส้นกันบังเอิญปีนั้นยอมรับว่าไปทับเส้นมาราธอนลาน
มาราธอนลาน
โอ
ตะกา
สกา
้ ครับ
มาราธอนลานตะกาวันเดียวกันด้วย
ช่วงมิถุนา ช่วงมิถุนายน
เออ
อ่า
ครับ
มิถุนาวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
จะไปเขาช้างสีจะไป
ครับ
อืม
ทับเส้น
ครับ
ผมก็บอกว่าพอประกาศรู้พับเอ้ยนี่ปรุงเวลามาราธอนเราในใจหนึ่งว่าเออไม่เป็นไรให้เปิดเมืองลานตะกายิ่งใหญ่ไปอีก
ครับ
ทั้งมาราธอนทั้งวิ่ง
อืม
ครับ
ครับ
นะครับโอเคเออทั้งมาราธอนทั้งจักรยาน
ครับ
บังเอิญพอทับเส้นทางมาราธอนเขาบอกเปลี่ยนผมก็ผ่านขึ้นเขาธง
ก็เปลี่ยน ครับ
ครับ
อืม
ครับไปยูเทิร์นที่ปั๊มน้ำมันที่บ้านอะไรปลายนาเออมันบ้านนา
บ้านนานี่
บ้านนา
บ้านนา
บ้านนาตรงนั้น
บ้านนา
ครับร้อยยี่สิบกิโลกลับ
ครับ
กลับมาถึงเส้นชัยอันปีนั้นพอปีที่สามจัดอีกปี
อืม
ครับ
ที่สามงบประมาณชักจะหนักอาจารย์
ครับ อืม
เนื่องด้วย
ปี สองพันร้อยห้าสิบ
ห้า
ห้า
แปด
ห้าสิบแปด
สิบแปด
อืม
สตคก็เข้มมากเรื่องเสื้อนี่ไม่
แจก
อืม
ได้เลย
ไม่ได้
ครับ
จากอบจไม่ได้โอ้ปวดเสียนเวียนเกล้า
อืม
ครับในนี้ผู้จัดเรายอมรับขอก็ขอตามอะไรเราก็ต้องจัดปีห้าแปดนี่
อืม
สองพันห้าร้อย คน
ครับเพิ่มขึ้น
ครับ
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
โอ้สองพันสองสองพันสามสองพันห้า
สามสองพัน
สองพันห้า
ครับ
ครับโอ้เยอะ
นี่จะนับเฉพาะผู้มาลงทะเบียนนะอาจารย์
จัดอีก
ครับ
ครับที่ลงทะเบียนนะ
ไอ้คนที่ไม่ลงทะเบียนเนี่ยมีเป็นห้าร้อยเป็นพัน
อ๋อครับ
ที่มาวนเวียนปั่นอยู่ด้วยเนี่ยครับ
นี่กับก็ไปลานตะกาเหมือนนั้นเขาช้างสีแล้ว
อืมอืม
ครับ
กลับมาเหมือนเดิม
ครับ
ครับก็อย่างน้อยให้ขึ้นเขาช้างสีสักครั้ง
นี่คือ อ่าครับ
ครับ
เที่ยวที่แล้วต้องเปลี่ยน
อ่า
ครับ
ยอมรับว่าไปคีรีวงด้วยของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องเส้นทางนี่
ครับ
อืม
ที่เราสำรวจดูว่าในภาคใต้นะหลาย เกือบทั่วประเทศนะ
อืม
การปั่นจักรยานทางเรียบของนครนี่คือเส้นทางเป็นที่ยอมรับของนักปั่น
ครับ
เหมือนกับมาราธอนลานตะกา
ครับ
ครับ
ครับเป็นที่ยอมรับว่าหนึ่งมัน จักรยานนี่มันทางเรียบจริงแต่ว่ามันต้องมีเนินให้เล่น
ครับ
มีเขาให้เล่นด้วยไม่
ครับ
อืม
ถึงกับสูงมากนักแต่ว่า
แล้วก็บรรยากาศดี
อ่าบรรยากาศ
อืม
นะครับสิ่งแวดล้อมดี
ดี มันพิชิตกันว่าใครขาแรง
ครับ
อ๋อ
มันชนะกันที่เนินที่เขานี่คือจักรยาน
อืมครับ โอ้ร้อยกว่ากิโลเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
ไม่ธรรมดาอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นพอเราจัดครั้งนี้เนื่องด้วยว่าพี่น้องที่อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าเพื่อสุขภาพจะเข้ามาร่วมเยอะ
ครับ
ครับ
อืม
นะครับห้าใน สองพันห้าร้อย ที่เพื่อสุขภาพประเภทเขาเรียกว่า
ครับ
สามสิบกิโล
อืม
พันกว่าคน
ครับ
อาจารย์ลองดู
อืม
อืม
สามสิบกิโลเพื่อดูว่าไอ้สุขภาพเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
วี ไอ พี กับสุขภาพนี่ไม่มีการแข่งขัน
สามสิบกิโลก็ประมาณนครศรีธรรมราชลานตากา
อ่า
ครับ
อืม
ไม่มีการแข่งขันแต่ว่ามันก็แข่งกันแล้วในพวกนักปั่นนั่นนะ
ครับ อืม ร่วมร่วมอ่า
ครับ
อ่าร่วมไปกับใครจะถึงไม่ถึงไม่เกี่ยวนะครับเออนี่ก็ส่วนหนึ่งก็มีส่วนร่วมอีกเยอะ
ร่วม ร่วมกิจกรรมเหมือนกัน ครับ อืม
ของเรา
เจ็ดจักรยานทางไกลปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
นั่น
อืม
ท่านประธานเนี่ยทำต่อเนื่องก็คือ Bike for Mom
อืม
ไปพอเด็ด
และ Bike for Dad
ครับอืม
ครับ
ต่อต่อเนื่องมาเลยครับ
อ่า
ใช่
เป็นไงบ้างครับตอนนั้นบรรยากาศ
เรื่องราว
คือก่อนตรงนี้นิดนึงที่ว่าเราเหลือหักค่าใช้จ่ายมอบให้กองทัพปีแรกนี่
ครับ
ครับ
สิบห้าทุนทุนละหมื่น
ครับ
โอ้ก็แสนห้าก็เยอะ
แสนห้า
ครับ
เยอะครับ
ปีที่สองนี่เราให้ช่วงนั้นปีที่สองนี่ ยี่สิบห้าทุน
อ๋อเป็นสองแสนห้า
สองแสนนะ
สองแสนห้า
ครับ
ให้หมดคิดว่า
อืม
ครับ
หมดหน้าตักเลย
ครับ
พอปีที่สามอย่างที่เรียนแล้วว่าคนมัน สองพันห้าร้อย มันค่าใช้จ่ายเยอะเสื้อจา
ครับ
อะไรนะ
กอบจก็ไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็เราจ่ายให้มอบให้ สิบทุน
ครับ
อืม
ครับ
ก็หนึ่งแสนก็ยัง
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
เยอะครับ
เยอะอยู่
ครับ
เยอะครับ
หมดหน้าตักชมรมไม่มีตังเลยก็หมดมอบหมด
ครับ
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 อ่าเพื่อการกุศลทั้งหมด
ครับ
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 พอหลังจากนั้นก็เป็นที่ยอมรับของจังหวัดหลายภาคส่วน พอใบพอมัม
ใบฟอร์มัม
ท่านรองผู้ว่าสิริ
มอบ
อืม
พัฒน์
เลย
ครับ
ตอนนั้นท่านรับผิดชอบ
ครับ
อ่ารองศิริพัฒน์พัฒกุลครับ
ครับ เราเรา คุณก่อนที่ขึ้นประชุมกรุงเทพโทรประสานผมก่อนว่าเนี่ยก็จะจัดใบความมัมท่านประธานเอาเส้นทางตรงไหนระยะทางเท่าไหร่แกไปประชุมอยู่กรุงเทพก็โทรมาหาผมบอกได้
อืมครับครับ
ขอให้บอกตรงไหนได้ก็นั้นนะเริ่มต้น
อืม
พอเริ่มต้นปั๊บตรงนั้นที่ลงทะเบียนไว้ก็เยอะนะก็จะรับเสื้อ
ตอนนั้นเท่าไหร่ได้ครับใบความมัมที่ลงทะเบียน
ใบความนำประมาณ หกพัน
หกพัน
อืม
นะครับก็ให้ทางชมรมจัดขบวน
ครับ
ครับ
กับท่านของฝ่ายของจังหวัดนะครับฝ่ายป้องกันอะไรเรียบร้อยก็เราก็คุมเรียบร้อย
อืม ก็ก็ถือว่าเป็นปั่นเฉลิมพระเกียรตินี่ต้องดูแลระมัดระวังหลายอย่าง
สุดยอด ปั่นเฉลิมพระเกียรติหนึ่งทางชมรมเพื่อรับผิดชอบผมก็ขึ้นอยู่บนรถประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
ผมบอกว่านักปั่นวันนี้เราไม่ใช่แข่งขันนะครับ
อืม
ครับ
ปั่นเพื่อเทิดพระเกียรติเน้นความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรติด้วย
ครับ
และต้องการบันทึกตอนนั้นบันทึกเอ่อกิน
อ่าบันทึก
สถิติด้วย
อ่า
กินเนสบุ๊ก
กินเนสบุ๊ก
ด้วยครับ
ครับ
ทุกคันทุกคนที่ปั่นนี่ห้ามแซงรถประชาสัมพันธ์
อืม
อืม
เพราะผมขึ้นอยู่บนหัวรถหัวรถนะครับก็ทุก
อืม
อืม
คนโอ้โหแถวยาวเหยียดหลายกิโลอาจารย์
ไม่ได้ปั่นเองท่านประธานตอนนั้นไม่
ก็
ไม่ได้ปั่น
ก็ก็
ได้ปั่น
ไม่เคยได้ปั่น
ก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อ สนามหน้าเมือง
ครับ
สนามหน้าเมืองแล้วมาตั้งเริ่มต้นที่
นะก็ ศาลากลาง
หน้าศาลากลางแล้วปล่อยมาหัวถนน
อ่า อ่า หัวถนนแล้วก็ไปทางพัฒนาการ
ไปพัฒนาการ คูขวางแล้วไปเลี้ยว
ครับ
ครับ
ท่าแพแล้วมาที่ เข้ากองทัพ
อืม
ครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งพอ
ครับ
Bike for Dad อีกท่านผู้ว่าก็สั่งอีก ขอให้ทางชมรมเรียกเข้ามาประชุมทุกครั้ง
ครับ
ผมก็รับผิดชอบบอกไม่มีปัญหาช่วงตรงนั้นนั้นมันช่วงหัวหัวเรียกว่าต่อด้วยเนื่องด้วยผมนี่มาอยู่ในพื้นที่
อืม ครับ ครับ
ที่ห้าธันวาผมนี่ไปปั่นเทิดพระเกียรติทั่วประเทศ
ครับ
ครับไปทั่วประเทศเนื่องด้วยว่ามีชมรมเอ่อของเอ่อสมาคม
ครับ
ไอ้มูลนิธิ ไอ้ห้าธันวานะครับแล้วว่าปั่นเพื่อน้องของขวัญเพื่อโลก
ครับ
ใบ
ของ
อืม
ใบฟอร์เดสนี่เท่าไหร่ได้ครับกี่กี่คันครับ
ผมมา หมื่นหก
หมื่นหกพันคัน
อืมครับ อืม
หมื่นหกพันคัน
ใบความมัมนี่หกพันนะครับ
นะครับนี่หมดเลย
แต่ว่าปั่นเพื่อพ่อนี่ไม่ได้ ไม่ ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่บันทึก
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 อ่า
อ่าไม่บันทึก
นะครับ ผู้ว่าประชุมเนี่ยต้องถามประธานตลอดทีนี้ผมปั่นเทิดพระเกียรติอยู่แต่ว่าผมบอกว่ามาทัน
ครับ
ครับ
ผมก็กลับมาทันมาดำเนินการก็เรียบร้อยการปั่นก็เหมือนเดิม
ครับ
อืม
คุมคือเรารู้ระบบรู้ละเอียดเรียบร้อยว่า
ครับ
ครับ
เที่ยวนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ควบคุมหัวขบวน
อืม
หมื่นหกเนี่ยอาจารย์หัวขบวนจากที่ว่าศาลากลางหัวขบวนนี่มันเลยไปที่โรงแรมราวดีนี่เลยไปแล้วนะครับ
โอ้
อ้อมค่าย
อ้อมค่าย
ถนนปากพูนอ้อมค่ายอำเภอ
ครับ
อืม
เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทาง
ท้ายแถวยังอยู่ที่ศาลากลาง
แทงอยู่ศาลากลาง
ครับ
ศาลากลาง
อืมครับ
เหมือนกับหัวกินหางนะครับอาจารย์โอ้โห
อืมเข้าไปเลยครึ่งตัวแล้ว
ครับเลยเครื่องตัวแล้วนี่คือสุดยอดของในจังหวัด
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจของท่านเองแล้ว
นครศรีธรรมราช
อืม
ครับนี่ทำมา
ก็เป็นเกียรติแล้วก็เป็นความความภูมิใจที่ทำรายการ
ครับ
ครับ
ทั้งจักรยานทางไกลนครราชสามครั้ง
อืม
แล้วก็ Bike for Mom หนึ่งครั้ง Bike for Dad หนึ่งครั้ง
ครั้งไปกว่าเด็ดหนึ่งครั้งที่ใหญ่ๆ
ครับ
เป็นประวัติ
จากจากวิ่งมาสู่การปั่นเนี่ย
ครับ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปตรงไหนอย่างไรบ้าง
คือจริงๆถ้าคนออกกำลังกายอยู่แล้วก็มีเปลี่ยนบ้างเนื่องด้วยว่าการวิ่งนี่ถ้าวิ่งผมตอนเป็นสาธารณสุขจะอวดนะครับ
ครับ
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 สี่ปี ผมวิ่งซ้อมแต่เช้านึงไปทุ่งท่าลาดวิ่งอยู่คนเดียวตีห้าจะ
อืม ครับ ครับ
หกโมงกลับบ้านแล้วอาบน้ำเสร็จขับรถยนต์ไป
อืม ครับ
ทำงาน
ชะอวด
อืม
อยู่อย่างนั้น
โอ้เจ็ดสิบ
โอ้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่คนเดียว
กิโล นี่
ประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นวิ่งแต่ละวัน ตอนหนุ่ม
ก็สิบกิโลประมาณที่ว่าวิ่งซ้อมมันประมาณสิบกิโลที่วิ่งก็ถ้าว่าวิ่งเข้าสนามก็ยี่สิบเอ็ดกิโล
ๆสิบกิโล อืม
วิ่งห้า นะครับ ก็เนี้ยทำอยู่ตลอดพอมาจักรยานเห็นว่าการปั่นจักรยานมันเปลี่ยนแนวคิดคน
ครับ
อืม
การจักรยานนี่ที่ผมก็พูดอยู่ตลอดในการสร้างสังคมเบิกบานทั้งนครของชมรมจักรยานนะครับที่ถนน
ครับ
ลานคนเมืองนะครับ
ครับ
อาทิตย์แรกของเดือน อาทิตย์ละประมาณ แปดสิบถึงร้อย คนทั้งมือใหม่มือเก่าผมก็ให้ศึกษาตลอดเรื่องพูดอยู่อย่างเนี้ยจน
อืม ครับ
ศูนย์อนามัยที่สิบเอ็ดส่ง
ครับ
เข้าประกวดเป็นชมรมองค์กรดีเด่น
อืมครับ
ระดับประเทศ
อืม
ครับ
ผมไปรับโล่ที่กรุงเทพจากรองนายกรัฐมนตรี
ครับ
ครับ
ในตำนานชมรมในตัวแทนของชมรมจักรยานนคร
ก็จัง
เมื่อปีห้าแปด
จังหวัดอื่นๆเขาส่งอะไรของเรา
เขาส่งของผมจักรยานทางอื่นเขาส่งหลายประเภทนะครับ
โอ้ แสดงว่าไม่ธรรมดา
ครับนั่นนะครับพอแล้วก็มองว่าหนึ่งจักรยานได้สุขภาพได้เพื่อน
ครับ อืม ครับ
นะได้เพื่อนได้สุขภาพเราก็เปลี่ยนวันนี้ไปลานสกาพรุ่งนี้ไปปากพนปากนครเช้านี้ไปร่อนพิบูล
อืม ครับ
บางทีก็ไปต่างจังหวัดบางทีก็ไปต่างภาคไป
คือ ไปต่างจังหวัด
อืม
เลย
ครับ
อืมครับ
ครับ
ผมทำเทิดพระเกียรติจากนครไปกรุงเทพเทิดพระเกียรติในห้าธันวาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกครั้ง
ครับโอ้ครับ
ที่หัวที่นำเอง
ครับ
ตามประชนพรรษาเช่นออกจากนครพรรษานครปีสองพันแปดสิบสี่พรรษาก็เริ่มรับแปดสิบสี่คน
ครับ
ครับ
อืม
แต่พอออกจากนครไปสมทบสุราษฎร์ชุมพรก็ร้อยกว่าไปถึงศรีราช
อืมครับ อืม
สี่ครั้งศรีราชไปหัวหินสองครั้งรวมหกครั้ง
หกครั้ง
ครับพัน
ครับอืม
นี่คือความประทับใจที่ว่าทำ
ไม่ธรรมดา
ครับ
เทิดพระเกียรติ
อืม
แล้วก็อีกปีที่แล้วเนี่ยปั่นเทิดพระเกียรติห้าสิบสองวัน ผมไปปั่นห้าสิบสองวันผมปั่นไปได้ สี่พัน ห้าพัน กว่ากิโล
อืมครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
นั่นคือ ตรงนั้น
อืม
แล้วก็ทำตรงนี้มาก็เนี่ยทางทีมงานทางทางเลขาก็บอกว่า
ครับ
ตอนนั้นเป็นรอง
ครับ
ว่าให้เข้ามาอยู่ในสมาคมกีฬา
ครับ
พอเข้ามาสมาคมก็คือส่วนหนึ่งจริงๆด้อยมากกับความรู้เรื่องกีฬานะหลายๆประเภทแต่ว่าหนึ่งก็ภาคภูมิใจที่เราได้รับเกียรติที่เราทำนี้มานะครับก็ได้มาเป็น
อืม
อยู่ในกรรมการสมาคมสองสมัยสมัยนี้
ครับ
อืม
เป็นสมัยที่สอง
สมัยที่สองสมัยนี้สี่ปีนะ
ชีวี
ก็ก็อย่างน้อยก็มีพื้นฐานกีฬา
ครับ
ครับเพื่อนทาง
จากการวิ่งแล้วก็มาปั่นจักรยานพอปั่น
จักรยาน
ครับ
จักรยานเริ่ม เริ่มดังมาก
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็ทำให้เป็นฐานของ การปั่นจักรยานในจังหวัดนครศรีธรรมราช
จักรยานครับ แล้วก็ถ้ารับผิดชอบมาสองครั้งที่ว่าเป็นประธานชมรมจักรยานการคัดเลือก กีฬาในระดับภาค
อืมครับ
นะครับ ครั้งแล้วนักเรียนนักศึกษา
ครับ
แล้วครั้งก่อนน้นกีฬาเยาวชน
ครับ
ที่ไปแข่งที่วลัยลักษณ์ครับก็เป็นที่ยอมรับนะครับที่เราทำมาตอนภาพลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ทำให้
อืม อืม
ทีมงานจักรยานทั่วประเทศที่เข้ามานะเขาก็ชื่นชมนะครับ
อืม
ครับ
บางจังหวัดทางกรรมการของกกทที่กระทรวงมากรุงเทพมานะ
อืม
แห่งประเทศไทยก็บอกว่า ไปแต่ละจังหวัดเขาไม่เคยเจอประธาน
ครับ
อืม
มานครเนี่ยมาเจอประธานมา
ประธานบัตรเอง
ครับ
ทำเอง
อืม
ควบคุมเองดูแล
ครับ
อืม
เองทุกอย่างนะตามเขาเนี่ยทาง
ครับ
ครับ
ส่วนกลางเขาชื่นชม
ทีนี้ผลงานเยาวชนก็เรามี นักกีฬาจากอำเภอท่าศาลาเนี่ยไปไป
อ่าครับอ่าน้องพลอยก็อ่าครับน้องพลอยก็ไปแข่งเป็นอ่าชิงแชมป์เอเชียนะครับอัน
อ่าน้องพลอย อืม
ครับ
นี้ก็เป็นสุดยอด แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งกันผู้ชายนะ
อืมครับ
คือจักรยานนี่ยอมรับว่านักกีฬากีฬาจักรยานนี่มันค่อนข้างจะยากอาจารย์นี่ยอมรับ
ครับครับ
หนึ่งอุปกรณ์การเล่น
อืม
สองต้องมีเวลา
ครับ มุ่งมั่นจริงๆ
มุ่งมั่นจริงๆสามพ่อแม่สำคัญ
ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวจับสำคัญที่พ่อแม่
เพราะว่าน้องพลอยอย่างน้อยพื้นฐานก็คือคุณพ่อนี่เอ่อ
อ่าพ่อเป็นโค้ช
เอ่อโค้ชด้วยแล้วก็รู้เรื่องราวจักรยานด้วย
ครับ อ่าทุกอย่างทุกคนต้องต้องต้องอย่าง
อืม
ครับ
นี้ครับถ้ากีฬาจักรยานแต่ว่าเราทางนครนี่เราก็ที่
ครับ อืม
ช่วงหลังนี้พยายามฟื้นฟูกำลังส่งเสริมนักกีฬาเยาวชนใหม่ๆเข้ามาเพื่อจะรองรับในโอกาสต่อไปขณะนี้ก็มีเด็กเยาวชนเยอะเข้ามาเล่นเราก็ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อพัฒนาเป็นตัวแทนของจังหวัดในโอกาสต่อไปครับ
ครับ อืม ครับอืม ครับ ครับทีนี้กีฬาแน่นอนว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุ มันอาจจะมีความไม่ปลอดภัยในส่วนของกีฬาปั่นจักรยานหรือ หรือกีฬาที่เรามารับผิดชอบอยู่เนี่ย มีอะไรที่มันเกิดอุบัติเหตุหรือเราพยายามระมัดระวังแล้ว หรือต้องพยายามระมัดระวังตัวนี้
คือจักรยานจริงๆมันเครื่องอุปกรณ์ป้องกันตัวมันมี
อืมครับ
นะยกเว้นว่ามือสมัครเล่น
อืม
ปั่นจักรยานไม่สวมหมวกกันน็อกอย่างนี้ไม่ได้นะคุณจะช้าจะเร็วถ้าหูหนวกล้มจากจักรยานมันเจ็บ
ครับ อย่างน้อยมันมันมันเอ่อ safe เอาไว้
อ่ามันทำอะไรอ่าใช่
นะครับ
ส่วนใหญ่จักรยานนี่ความปลอดภัยนี่สูงยกเว้นว่ามีบ้างที่ว่า
อืม ไปเกี่ยว
เกี่ยวไปเกี่ยวชนกันหรือว่าไปชนกับรถยนต์รถจักรยานยนต์แต่ของเรายอมรับอาจารย์ที่เราจัดมาสามปีนี่ไม่มีเลยความปลอดภัยไม่มีไม่มีความอุบัติเหตุเลย
อืม อ่า ไม่มี ครับ อืม อืม
ครับ
ความปลอดภัยเป็นร้อยเลยของเรานี่ยอม
ไม่มีอุบัติเหตุจากการแข่งขัน
ไม่มีเลย
อ่า แต่ถ้าอุบัติเหตุเรื่องโรคเฉพาะตัวเรื่องอย่างนู้นนี่เป็นเรื่อง
เออครับ
นิดๆหน่อยๆ
ปกติ
นิดๆหน่อยๆ
มีบ้างหามีบ้างครับผม
อืมอืม
นี่คือจักรยานเพราะฉะนั้นคือฝากจักรยานพวกผู้ปั่นทั้งสุขภาพหรือนักกีฬาต้องเน้นความปลอดภัย
อืม ครับ อืม
ครับ
นะครับดูแลไปถึงท้ายสุดถนน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าจักรยานแล้วคุณจะไปเต็มถนนนี่ถนนนี่ไม่ได้ครับอย่างน้อยหมวก
อืม อ่าอืม มองอนาคตของอ่าจักรยานนครศรีธรรมราชอย่างไรบ้าง
เราขณะนี้ปูพื้นไว้เยอะนะครับเนื่องด้วยว่าต้นแบบมันมีอยู่
ครับ
เด็กๆเยาวชนก็หันมาเล่นจักรยานเยอะนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม ครับ อืม
ครับนี่ก็คิดว่าคงจะดีขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับอ่า อยากจะฝากอะไรในช่วงท้ายสั้นๆ
เวลาครับ
ครับผมก็ฝากทั้งจาก
เพื่อที่จะ อ่าสำหรับผู้ที่ไม่เคยปั่นหรือปั่นแล้ว
ครับ
หรือว่าอยากจะปั่นให้มีความสุขครับ
เพื่อสุขภาพนี่ผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนนะครับว่าถ้ามีเวลาการออกกำลังกายดีที่สุดมีมีหลายประเภทนะแต่จักรยานนี่อีกประเภทหนึ่ง
ครับ อีกทางเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ทางเลือกหนึ่งนะครับได้สุขภาพได้เพื่อนได้พวกได้มีเวลาและมีความสุขกับการปั่นอย่าคิดว่าไม่มีตังค์ซื้อรถจักรยานนะครับจักรยานราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่เราคิดว่าถ้าเราเข้าโรงพยาบาลราคาละเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับมันมาหันออกกำลังกายเถอะ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ดีที่สุด
ครับ
นะครับท่านกิติศักดิ์เชียนศรีนะครับผู้มาร่วมรายการวันนี้
อ่า กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ครับ
ครับ
จริงๆ
ผมแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ได้ความรู้มากมายครับ
ครับ
ครับวันนี้เวลาหมดครับ
นะครับ
ผมจรัญ อินทมุสิก
ผมยุทธการรัตนามาศ
และคุณกิติศักดิ์เชียนศรีนะครับต้องลากีฬาเมืองคอนในสัปดาห์นี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นายกเทศมนตรี นครนครศรีธรรมราช ขอเชิญชมและเชียร์การแข่งขันเซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนาม บี พี สเตเดียม เทศบาลนครนครศรีธรรมราช พบกับทีมชาติไทยและทีมนานาชาติ สโมสรกีฬาต่างๆ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ห้ามพลาด เซปักตะกร้อ สิบสอง นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก